Dead Space Remake ถูกพัฒนาโดย Motive Studio ที่ก่อตั้งโดย อี เอ ภายในปี สองพันสิบห้า แรกเริ่มเดิมทีนะครับ สตูดิโอนี้ถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อพัฒนาโหมดผู้เล่นคนเดียวของเกม Star Wars Battlefront ทู หลังจากที่งานเสร็จเรียบร้อยครับ ทีมก็ได้รับหน้าที่ในการพัฒนา Star Wars Squadron ที่วางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบ แล้วต่อมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็มีการยืนยันว่า Dead Space Remake กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนา และเตรียมวางจำหน่ายให้เล่นกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ นอกจาก Dead Space นะครับ ทีมยังพัฒนาโปรเจกต์เกม Iron Man เกมซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่จาก Marvel Game ที่หลายคนกำลังรอคอยอยู่ด้วย Dead Space Remake คือการนำเกม Dead Space ภาคแรกที่วางจำหน่ายภายในปี สองพันแปด มาสร้างใหม่อีกครั้งโดยใช้ Frostbite Engine แน่นอนว่านี่คือการรีเมคไม่ใช่รีบูตหรือ remaster เรื่องราวของเกมจะยังคงเหมือนเดิมกับภาคต้นฉบับ แต่โมเดลตัวละคร สภาพแวดล้อม วัตถุตามฉากนะครับจะถูกสร้างใหม่ทั้งหมด อีกสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเลยก็คือเกมนี้ครับใส่ฟีเจอร์ ทรี ดี Audio ช่วยเพิ่มอรรถรสในการเล่นให้มากขึ้นด้วย และไม่มีฉากโหลดอีกต่อไปด้วยความสามารถของ เอส เอส ดี บน PlayStation ไฟว์ และ Xbox Series X หากฟังมาถึงตรงนี้ครับคุณอาจจะคิดว่า Dead Space Remake ก็เป็นแค่เกมที่เอาของเก่ามาทำกราฟิกให้สวยขึ้นแค่นั้นแหละ แต่มันก็ไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าผู้พัฒนาครับก็ได้นำฉากเหล่านั้นนะครับมาตีความใหม่และทำให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น นั่นหมายความว่าคุณจะได้รับประสบการณ์แบบใหม่ที่ต่างจากเกมภาคต้นฉบับ ตรงนี้ก็ต้องลองไปเล่นกันดูนะครับว่า Dead Space Remake จะมีมุกใหม่ๆมาสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนเกมหรือเปล่า Dead Space Remake นะครับยังคงเป็นเกมแนว Survival Horror เฉกเช่นเดียวกับภาคต้นฉบับของปี สองพันแปด ถ้าคุณไม่เคยเล่นภาคต้นฉบับมาก่อน คุณจะได้ซึมซับบรรยากาศสุดสยอง และอันตรายที่กำลังคืบคลานมาทั่วทุกมุมยาน ยู เอส จี อิชิมุระ ยานขุดแร่ขนาดยักษ์ รวมถึงต้องเอาชีวิตรอดจากปีศาจสุดสยองที่เรียกว่า Necromorph ผู้เล่นนะครับจะได้รับบทเป็นไอแซคคลาร์กวิศวกรที่กำลังเดินทางไปยังยานอิชิมุระเพื่อซ่อมแซมยานออกตามหาและช่วยลูกเรือทุกคนก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป คุณจะต้องใช้อาวุธและทรัพยากรทุกอย่างที่มีหาทางเอาตัวรอดออกจากยานอิชิมุระให้ได้ ทุกคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าศัตรูตัวฉกาจก็คือซอมบี้อวกาศที่เรียกว่า Necromorph ที่เกิดขึ้นจากร่างกายของมนุษย์กลายร่างเป็นอสุรกายที่มีร่างกายบิดเบี้ยวจนแทบไม่เหลือเค้าโครงของมนุษย์เลย ที่พร้อมจะฉีกกระชากคุณทุกเวลา ทุกครั้งที่ต่อสู้คุณจะต้องคำนวณทุกอย่างให้ดีทั้งกระสุนของ Plasma Cutter Stasis ที่ช่วยชะลอการเคลื่อนไหวของศัตรูและ Kinesis สำหรับหยิบจับวัตถุต่างๆ มาใช้ในการแก้ปริศนาและต่อสู้กับพวก Necromorph และหากใครที่คุ้นเคยกับ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ในเกมเวอร์ชัน สองพันแปด นะครับ ในเกมฉบับรีเมคก็ยังคงใช้การออกแบบเช่นเดียวกับเกมในภาคต้นฉบับ ใครเคยเล่น Dead Space ภาคต้นฉบับนะครับ ก็จะรู้มาก่อนว่าไอแซคคลาร์กตัวเอกของเราครับเป็นตัวละครใบ้ที่ไม่มีเสียงพากย์ซึ่งในภาคนี้นะครับก็จะได้คุณกันเนอร์ไวท์นะครับกลับมาให้เสียงพากย์ไอแซคคลาร์กอีกครั้ง หลังจากที่เจ้าตัวนะครับเคยให้เสียงไอแซคคลาร์กใน Dead Space สอง และ Dead Space สาม มาแล้ว แล้วสุดท้ายนะครับ Dead Space Remake มีการปรับแต่งการเคลื่อนไหวสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงได้อย่างอิสระไม่เหมือนกับเกมภาคต้นฉบับนะครับ Dead Space Remake มีกำหนดวางขายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ บนเครื่อง พี ซี PlayStation ไฟว์ และ Xbox Series X และ S ใครที่กำลังโหยหาความสยองแบบเต็มพิกัดก็ไม่ควรพลาดเกมนี้ด้วยประการทั้งปวง